สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx1 ครับวันนี้เราอยู่กับคลิปถ้าผมออก MT07 ครับโอ้ MT มาอีกแล้วหลังจากที่ได้รีวิว 09 ไปหลายคนก็ขอ 07 ต่อเพราะว่ามันเหมือนแบบจะต่อๆกันเนาะ07 09 แล้วก็ MT10 แต่ MT10 เนี่ยหายากมากตอนนี้ยังไม่มีรถให้มารีวิวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เอา 07 ก่อนแล้วกันถ้าผมออก 07 ผมจะเจออะไรมั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันค่าน้ำมันการ service อะไรต่างๆจะเจออะไรมั่งเดี๋ยวมาดูกัน โย่สวัสดีครับน้องเกม
สวัสดีครับ
07 ไม่ได้เจอกันนานเลยน้องเพิ่งไปเมกามา
ใช่ครับ
วัยรุ่นเมกาเขาทำยังไง
อุ้ยเกือบร่วง
โอเค ไหนๆวันนี้รีวิว 07 ละคลิปนี้ผมเอามา 2 คันเลยอันนี้ gen อะไรนะ
Gen 3ครับ
gen 3 แล้วนั้นนะ
Gen 1
ก็เอามา2คันเลยเผื่อแบบใครอยากได้ตัวไหนแล้วก็ตัดสินใจดูเอาใน EP นี้แล้วกันอ่ะต้องถามเกมก่อนเลย
ครับ
ทำไมถึงเลือก 07
เพราะว่าความประหยัดราคาถูก service ง่าย เสียงเครื่องแบบเอกลักษณ์แบบ มันไม่เหมือนสองสูบทั่วไปอ่ะมันแล้วพวกอัตราลงอัตราเร่งอะไรนี้ก็กินหมดครับในสองสูบคลัตช์เดียวกัน รูปทรงอะไรไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา option ก็
หรือว่าขาดอีก
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเลยแต่ว่ามันก็ service ง่ายครับยังไง
ไม่มีรุ่นอื่นที่เล็งไว้เลยเหรอ
ก็ตอนแรกอะจริงๆอะผมออกช่วงปีปลายปี 21 แล้วตอนแรกอะผมจะเอา09 ตัวใหม่ตัว Gen 3 แต่ว่าผมมารอมาประมาณแบบ 3-4 เดือนละไม่มาสักที ผมก็เลยแบบเอ้ยแม่ไม่รอแล้วเอาคันนี้แหละ 07 ไม่เหมือนชาวบ้านดี ก็ไปออกมาเลย
ราคามือหนึ่งคันนี้อยู่เท่าไหร่นะ
ตอนนั้นตอนที่ผมได้มาตอนราคา 289,000 บาท แต่ว่าพอหลังจากปีนั้นอ่ะมันก็จะเป็นมันเพิ่มเป็น 290,000 แต่ว่าตอนนี้มันล่าสุดนี้ผมจำไม่ได้แล้วแต่มัน 300,000 ขึ้นไปแล้วอ่ะ
ก็คือเกมออกมือหนึ่งมาใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับใช่
ก็คือ2ตามนั้นเลย
289ศูนย์เกษตร
แล้วไอ้มือสองเนี่ยราคาเท่าไหร่
ถ้าปีนี้นะโฉมนี้เลยนะผมเห็นอยู่ตั้งแต่ประมาณแบบ160,000 170,000 180,000 190,000แล้วแต่สภาพรถของแต่งอะไรพวกนี้
เคยเจอน้อยสุดเท่าไหร่
ถ้าโฉมนี้ก็160,000เลยพี่
160,000
ใช่
160,000คือน้อยสุด
น้อยสุดของโฉมนี้นะของโฉมนี้นะ
ครึ่งราคาเลยป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ครึ่งครึ่งครับ
ไม่พอรับได้ไหมไอ้160,000เนี่ย
หมื่นต้นๆ20,000
มันก็พอรับได้เนาะแต่ทำไมราคามันร่วงไปถึงขนาดนั้นเลย
ก็พอรับได้ อาจจะเพราะมันรถเดิม
แล้วไอ้2เจนเนี่ยมันต่างกันยังไง
ก็ถ้าเอาให้เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือชุดไฟ LED รอบคันตรงนั้นมันไม่มี LED แล้วก็ fairing ชุด fairing ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็พวกเบาะอะไรครอบถังเรือนไม้แล้วก็คิดว่าจะเป็น
เอาง่ายมันเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับแบบ
แต่เครื่องก็คือเหมือนเดิมไม่ได้พัฒนาต่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเครื่อง
อ๋อเจนนั้นอะมือสองมันอยู่ราคาอะไร
ถ้าเป็นแรกนะผมเห็นก็ มีตั้งแต่ประมาณ 90,000 ถึง 120,000
เห็นน้องในกลุ่มบอกเจอน้อยสุดเท่าไหร่นะ 80,000 ป่ะ
อันนี้ก็
80,000 นี้โอ้โหสภาพรถ
อาจจะยำนะ ยำเลย
<laughs> มันน้อยมากเลยนะ 80,000 นี่
จริงครับ
80,000 แม่งได้ซีซีได้ถึง700ซีซี
จริงครับรถไม่ถึง10 ปีด้วยโคตรยำแน่ๆตรงนั้น
<laughs> แต่ถ้ามีคนถามว่าพี่ผมอยากได้07นี่ผมควรเลือกคันไหนดีไอเจน1หรือเจนนี้ดี
ถ้าตามความรู้สึกผมนะรถยิ่งปีใหม่ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้เปรียบเรื่องการต่อภาษีพวกนั้นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มัน5 ปีไงต้องมาตรวจสภาพกับถ้าเกิดเราของแต่งเนี้ยก็จุกจิกจุกจิกจุกจุกจุกต้องไปตรวจเติดอะไรลำบากอีกก็ยิ่งรถปีใหม่ยิ่งดีกว่า
ซีซีมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ07คันนี้
689 ซีซี
689 ซีซีรถมันดีดไหมครับ
ไม่ค่อยดีดนะผมว่ารู้สึกมัน ไม่พูดดีกว่า <laughs> ก็รู้สึกว่า
ล้อหน้าได้ใช้บ้างไหม มันเหมือน09ไหมอารมณ์เดียวกันปะ
ก็รู้สึกยางหน้าไม่ค่อยได้ใช้นะพี่
อ๋อ
แปลกๆ
การขับขี่เป็นไงบ้างไหนลองเข้ามาดูหน่อยสบายไหม
ก็สบายครับแบบ168ก็ ดีสองข้าง
คือมองในกล้องอะเหมือนรถมันคันใหญ่เกมสูงเท่าไหร่นะ
168
168ก็สูงเท่าพี่นี่วะ
ก็เต็มเท้าสองข้าง
ก็น่าจะมีปัญหาอย่างเดียวก็คือเรื่องของการออกทริป
ใช่
น่าจะโต้ลมนิดนึง
โต้ลมเป็นปกติของทรง naked นะครับ
แต่ขับขี่ในเนี้ยผมว่าสบายนะ
สบายไม่ต้องมามงมาหมอบอะไร หมอบ
<laughs> ระบบความปลอดภัยให้อะไรมามั่ง
มีแค่ ABS ครับ
traction ไม่มีหรอแค่
ไม่มี
ABS เอาอยู่ไหมสำหรับเรา
ทุก ก็
<laughs>
<laughs>
สงสัยจะเอาไม่อยู่
<laughs>
<laughs> มันเอาสั้นๆเป็นอะไรมา
อยากวัดพื้นเฉยๆครับเห็นมัน
อ๋อ เบรกจึกล้มไปเลย
ทุก
<laughs>
อันนี้อย่าไปทำตามผมประมาทเองรถมันดีรถมันดีแต่ผมประมาทเอง
ส่วนปั๊มก็จะเป็นปั๊มดาวแต่พี่ถามนิดนึงไอ้ปั๊มเนี่ยมันเหมือนกันทุกรุ่นไหมของ Yamaha R1 09
กัน
เป็นปั๊มดาวเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกันหมดเลยครับพี่ทุกรุ่น
แล้วยี่ห้อจริงๆมันคือยี่ห้ออะไร
ต้องบอกว่าคนหลายคนคิดว่าไอ้07เนี่ยให้ปั๊มล่างมาเป็นโบบนล่างโบ บนถูกใช่บนเป็นของโบครับแต่ข้างล่างเป็นของแบรนด์แอดวิดซึ่งก็คือปั๊มที่ยามาฮ่าพัฒนาขึ้นมาเอง
หลังก็จะเป็นนิชิน แล้วก็กระทุ้งหลังก็น้องเขาบอกเป็นของโบเหมือนกันนะแต่นี้มันปิดอยู่มองไม่เห็นแต่ไปดูอีกเจนหนึ่ง โอเคในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็น LED อันนี้คือไฟหรี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ยสูงต่ำ
สูงมันเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ครับมันอยู่สูงต่ำโคมเดียวกัน
อ๋อคือโคมเดียวกัน
ใช่
ส่วนโช้คก็จะเป็นของคายาบ้านะครับดีไหมโช้คตัวนี้
ก็ดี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 นุ่ม
นุ่มมาดูหน้าจอ ชืบ ทำไมมันต้องเอากุญแจไว้ลึกขนาดนี้วะ
มันเป็นสไตล์
หรือว่ามันแล้วเราสวมชิวไว้มันเลยดูลึก
อาจจะเพราะส่วนหนึ่ง
ก็เป็นจอดิจิตอลบอกอะไรครบหมดวัดรอบน้ำมันกิโลเกียร์ ก็คือบอกครบนั่นแหละกินน้ำมันเยอะ
ก็
มีบอกไหม
มีครับมี
ไหนเปิดให้หน่อย ไหนดูซิว่าน้องเกมกินไปเท่าไหร่18 โลลิตร
จริงมันได้เยอะกว่านี้แต่ว่า
ได้เยอะกว่านี้เหรอ
ผมบิดมาขับแบบ
อ๋อ
นะ
เคยมากสุดเท่าไหร่ เคยแบบประหยัดสุดๆแต่เท่าไหร่
ก็ อ๋อประหยัดสุดๆนะ
อ่า
นี่ไม่ได้เปิดดูว่าตอนนั้นมันกินน้ำมันเท่าไหร่แต่ว่าผมอะเติมเต็มถังอะ จากมกรุงเทพเนี่ยผมไปหาเพื่อนที่สัตหีบต้องบอกว่าผมขับอยู่แค่ประมาณ 80-90 แบบไปเรื่อยๆชิวๆชิวๆก็ไปถึงสัตหีบอะมันลดไปแค่ประมาณครึ่งถัง
เกิน20 โลลิตรไหม
เกินเกือบ30ได้นะผมว่าตอนนั้นเพราะว่าผมขับแบบ
อ๋อ
80-90 อะ
แล้วเคยน้อยสุดอะ
7
ขับยังไงให้มันจิตเนี่ย
ก็ถ้าทุกคนจำมันได้นะมีในคลิปที่ไป
อ๋อที่ซิ่งซิ่งแซดอันนั้นความเร็วใช้เท่าไหร่
มิดไมล์ตลอดทางครับ 220ตลอดทางอ่ะ
อ๋อมันถึงแดกเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็คือใช้ชีวิตปกติก็คือ18 19 20เหรอ
ประมาณนั้นครับ
ส่วนถังน้ำมัน07ก็จุประมาณ13 ลิตรเคยเติมเต็มถังไหมเท่าไหร่
500ได้เกือบ
ส่วนของแต่ง07แพงปะ
ก็ จะแพงไม่แพงมันก็อยู่ที่ว่าเราใช้ของอะไรครับตามแบรนด์ตามคุณภาพเลยอย่างผมก็ใช้ของไม่ใช่ของแบรนด์ก็ไม่ได้แพงมากครับ1,000 2,000 3,000ประมาณนั้น
แต่ถ้าอยากถูกก็ไปแอปส้ม
ใช่แอปส้ม
แต่งอะไรมาบ้างตอนนี้
ล่าสุดนะก็ติดชิวหน้าไป1,000 กว่า
เบาะเหมือนจะแต่งมานะ
จำไม่ได้แต่ 4,000 มั้งท่ออันนี้เป็น slip-on นะมันจำไม่ได้แล้วได้มา 5,000 6,000 ผมลืมไปแล้ว กันล้ม
กันล้มได้ใช้งานแล้ว
ที่ ใช้งานแล้วหลายรอบแล้วด้วย
ไหนขอลองฟังเสียงท่อหน่อยเบิ้ลสัก3 ที ก็เร้าใจสำหรับเครื่อง CP2
ถูกต้องครับ
มันจะไม่เหมือนแบบตีสูบที่แบบหวานไปเลยแล้วถ้ามีโอกาสอาบิจะเปลี่ยนไหม CP อะไรดี CP4
อาจจะเป็น CPO ครับ
อ๋อ CP
CP4 ครับอยากได้ MT10
อ๋อ ก็มาข้อดีข้อเสียของ07
ข้อดีนะผมว่าราคามันไม่ได้แพงแบบมันเข้าถึงได้ง่ายสำหรับยุคสมัยนี้นะอัตราเร่งที่แบบว่าก็ใช้ในเมืองเหลือทิ้งอ่ะผมว่าแค่นี้มันก็เหลือทิ้งแล้วอ่ะ service ง่ายราคาถูกข้อเสียนะเป็นแบบ07ทั่วไปนะถ้าแบบไม่ได้ใช้แบบไปล้มมาแบบผมอ่ะผมว่ามันก็รถไม่งอแงนะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะปัญหาสำหรับผมนะคันเนี้ย ที่มันมีปัญหาเพราะว่าผมเอาไปล้มแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรไดสตาร์ทพังบ้างส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้นะ มันไม่เคยงอแงนะถ้าแบบผมไม่ได้เอาไปเจอปัญหาอะไรเอง
ยืนยันว่ารถดี
รถดีครับ
อันนี้ใช้มาตั้งแต่
ตั้งแต่ม.6
จนตอนเนี้ย
ปี 3
<laughs> ก็ใช้งานจริงๆแหละ
ก็ใช้งานจริง
<laughs> service เป็นไง อย่างที่บอกก็ไม่ได้แพงเนาะ
ไม่ได้แพงครับน้ำมันเครื่อง3 ลิตรถูกๆกองเครื่อง 1,500 1,600
เข้าศูนย์นะ ถ้าออกมือหนึ่งมา
ผมเข้าศูนย์ตลอดอะไม่เคยร้านนอกเลย
ไม่เคยไปร้านนอกเลย แล้วแต่ละครั้งที่เข้าศูนย์มาโดนเท่าไหร่มั่ง
ก็1,000 โลแรกนะเสียแค่ค่าน้ำมันเครื่อง
1,000 โลแรกเสียน้ำมันเครื่องเหรอไม่เร็วจัง
มันเป็น1,000 โลแรกครับ run-in
อ๋อ
รอบต่อมาก็6,000 5,000 6,000ก็1,500 1,600เหมือนเดิมครับเพราะว่าเสียครับน้ำมันเครื่องแล้วก็ค่ากองแล้วก็และค่าแรงช่างรอบต่อมาก็12,000ผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่ามันก็อยู่ประมาณนี้ครับ1,000 2,000 3,000มีแค่ตอนเช็คใหญ่อะ5,000 6,000
แต่จริงๆเข้านอกก็ได้นะถ้าเอาที่สบายใจอะแต่นี้เกมก็เลือกที่จะเข้าศูนย์เนาะเข้าศูนย์ก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคนเวลามันเข้าเวลาไปขายต่อหรืออะไรเงี้ยเรามีบุ๊กที่แบบกูแม่งเข้าศูนย์ตลอดเลยว่ะรถคือรถกูดีอะแล้วไอตอนที่เกมบอกว่าเกมล้มมาเนี่ยอะไรพังมั่ง
เข้านอกก็ได้ครับใช่ใช่ ใช่ มีแค่อันนี้ครับ fairing ไม่ดิ fairing รอด fairing รอดมีตรงนี้ ที่แบบเละๆเลยกันลมรับหมดแล้วก็มีตรงนี้ครับ เป็นรอยมี fairing ท้าย 20,000 30,000
20,000 30,000
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
จากที่ล้มมาคือรีวิวนะไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือแบบเผื่อใครกังวลว่ากูไปล้มมากูจะโดนเท่าไหร่วะ
อันนี้ล้มหนักจริงล้มหนักจริงล้มหนักจริง
อันนี้คือล้มหนักมันยังโดนประมาณ 2-3 หมื่นเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าราคาประมาณนี้เลยโอเคประมาณนี้สำหรับ07เดี๋ยวขอไปวน feel สักรอบหนึ่งได้ไหม
ใช่ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
มีโหมดไหม
ไม่มีเลยครับ
07 7ก็คือไม่มีโหมดเลยเลย enjoy
ไม่มีอะไร enjoy ครับผม
<laughs> น้องบอกมี shifter ด้วย
ใช่ครับ
shifter ของอะไร
RKH ครับ
RKS ดีไหม
ก็ดีนะเพราะว่าก็ดีตามราคาเพราะผมก็ไปลุยน้ำมามันก็เตะได้ปกติ
นุ่มไหม
ก็ได้อยู่
สำหรับเราเนาะ
ใช่สำหรับผม
โอเค
ผมมารอบนึงอ่ะ
มา โอ้โห shifter ดีนุ่ม เสียงท่อโคตรลั่นอะ พลัง CP2 ขับง่ายมากคือแบบปล่อยจอยได้เลย07อะแบบ สุดๆอะ นี่มันต้องขี่วิบากงี้เว้ย <laughs> เฮ้ยมอผมมีคนขี่วิบากด้วยเหรอเนี่ย จริงๆก็อย่างที่บอกอะลองในมอมัน ไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่หรอกก็คือลองให้แบบว่าเป็นการขับขี่เนาะทั่วไป แต่รถขับง่ายจริงเลยผมปล่อยจอยสุดๆอะเท่าที่เคยขับมาแล้วอะ แล้วรถก็เบามากด้วย เดี๋ยวผมปล่อยคลัตช์แป๊บหนึ่งอะแม่งกระชากไปนู่นแล้วไปดูนะ เนี่ยถ้าใครชอบรถ torque ประมาณเนี่ยผมโคตรแนะนำอ่ะ คือมันขับสนุกอ่ะ ผมไป search ไปแล้วน้ำหนักตัวรถอยู่ที่184นะแต่มันเหมือนไม่หนักเลยอะ มันเหมือนมันเป็นรถที่เบามากอะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ เออ เอ้ย เป็นไง ชอบไหม07ผมว่าก็มีคนเล็งไว้หลายคนอยู่แหละสำหรับ07ด้วยราคาด้วยแบบ อะไรต่างๆอะเนาะ แต่หลายคนสงสัยนะ07ยังเป็น2สูบอยู่นะ ยังไม่ใช่4สูบยังไม่ใช่3สูบอะไรนะ ได้ไป test กันมาแล้วครับสำหรับ07รู้สึกว่าถ้าผมได้ไปออกถนนใหญ่ล้อน่าจะลอย <laughs> แบบปล่อยอะปล่อยก็แบบ
อืมใช่ใช่ใช่
จะพุ่งอะแม่งจะพุ่งอย่างเดียวเลย
แค่ออกตัวมันก็
เป็นเรื่องปกติเนาะ
เป็นเรื่องปกติ
ความร้อนพี่ไม่ได้ถามไปความร้อนเยอะปะ
ไม่เยอะนะผมว่าใส่ข้างล่างขับได้
ชิวๆ
ชิวๆชิวๆนี่คืออุณหภูมิเครื่อง
96ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะ
พี่ว่าร้อนนะ
จริงเหรออาจจะเพราะว่ามันเปลือยไง
อ๋อคือรถผมมัน102องศาไหมคือห่างกับเกมประมาณสัก
ห้า
5-6สำหรับผมถือว่าร้อนแต่สำหรับเกมอาจจะแบบชินแล้วหรือเปล่า
อาจจะเพราะชินอาจจะเพราะว่าหม้อน้ำมันไม่ได้พัดใส่ขาไงมันพัดออก
ถ้าใครที่กำลังจะออก07เกมว่าไง
ไป09ดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็09อ่ะจริงๆราคาถ้าแบบ ปี19 10ไอตัวหน้าเอเลี่ยนอ่ะของ09อ่ะมันก็ราคาก็ เพิ่มมาอีกนิดเดียวอ่ะมันก็ได้ของที่ดีกว่าแล้วอ่ะแบบ traction 09ก็มี slipper clutch คันเร่งกึ่งไฟฟ้ามันดีกว่ามันของครบแล้วว่ะ
จากใจคนขี่มาหลายปีนะ
ใช่ครับ
ไล่ไป09แล้วละ
ใช่ไป09เถอะไปไปไป
อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจซื้อของแต่ละคนนะแต่ถ้าใครชอบ07ก็รถมันก็ดี
ใช่ มันดีครับรถมันดีแต่แค่มันมีของที่ดีกว่า
เพราะว่าช่วงนี้ราคา bigbike ตกราคาแม่งห่างกันแบบ
ใช่ใช่ใช่ราคามันไม่ได้เยอะอะ
ห่างกันนิดๆเองอะแต่ละคันแต่ละรุ่นแต่ละปีอะแต่ก่อนจะซื้อก็ดูไมล์ดูสภาพรถดีๆแต่นี้คือออกมือหนึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรรถใหม่กริบโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ07ใครที่อยากจะให้ผมทำรีวิวคันไหนต่อคอมเมนต์ไว้แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยไปละถ้าผมขาดหายอะไรไปก็ใครขับ07อยู่ก็บอกเลยแล้วกันไปละ